บ่ผมไปนี่แน่
มาเขาเดี๋ยวบ่ได้
บ่ บ่เด็ก
อีเที่ยว
พ่อ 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 เจ้าแจกแล้ว
เข้าแถวก่อนค่ะ เข้าแถวก่อนค่ะ
เข้าแถวดีๆ ก่อนจังสิได้
เข้าแถวบ่ได้ ต้นเพิ่นมาค่ะ เข้าแถวก่อนค่ะ อย่ามา อย่ามา แม่อยู่นี่นะ บ่ได้ไปไส
เสียเที่ยวเกือบตก
ฮะ
อย่าตก พอแล้ว
ทันบ่ บ่ เฮาพาได้อยู่พุ่นเว้ย บ่ได้ยินเสียงเฮาเลยแล่นมา เฮาบ่ทัน
โอ้ย คักกว่าบ้านบกค่ะ
บ่มาบ่ทัน
บ่หันนี่ อันเส้นกะสิล่ม
ขนาดเชือกเด้ค่ะ เชือกสองเส้นยังเอาบ่ได้ ทีหลังก็จะเอาหนามบักจับ เอาหนามบักจับมาขันก่อน
แถวมา ต่อแถว ถอยออกไป ต่อแถว
ไปทางไหนบ้านี่
โอ้ย ตายแนวนี้ ตาย ตายแนวนี้
หนัก หนัก หนักกว่ามันบกว่ะ
แจกกันไปเลยกุ้ง มันเข้าแถวแจกกันไปเลยเฮ้ย
เข้าแถวครับ เข้าแถวแจกกันทุกคนครับ เข้าแถวแจกกันทุกคนครับ เข้าแถวครับ
อันนี้เด้อค่ะ อย่าแหย่ผู้เฒ่าเด้อค่ะ ผู้เฒ่าก็เด็กน้อยก็อย่าแหย่ค่ะ ย่างกันเด้อค่ะ ย่างกันเด้อ อีหนูได้แล้ว สีฟ้าแม่เห็นแล้ว ย่างค่ะ ย่าง ย่าง ย่างก่อนค่ะ อันนี้นะ ผู้เสื้อฟ้านี่เลยเห็นตัว ไปไป พอละค่ะ พอละ อยากให้ผู้อยู่ทางหลัง
ให้ผู้เพิ่นเข้าแถวนำแน่
พุ่นทั้งพุ่น
เข้าแถวเพิ่นบ่ทัน
จังว่าเพิ่นบ่ย่าง ทั้งพุ่นก็บ่ทันได้ ยังบ่มี
เพิ่นเข้าแถวแล้วเพิ่นบ่ได้ เพิ่นสิอันนี้ล่ะ เสียใจล่ะ
เดี๋ยวมาค่ะ
เข้าแถว
เดี๋ยวมาค่ะ ค่ะ ได้แล้วออกเด้อ เด้อค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ เพิ่นหมุนกันอยู่พุ่นค่ะ
ให้เพิ่นเข้าแถว
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่ะ
ให้เพิ่น
ผู้ใดก็บอกนี้ ร้านนี้มันไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไปแจกกันตลาด
อันนี้ค่ะ นี่ขนาดน้อยแน่นี่ จะแย่เล็กน้อย
นี่ตัวไหนวะ แจกบ่ได้เลย อย่ามานั่งรอกันอยู่คนหลายเลย
มันหาย มันหายนี่เลย
โอ้ย พอละ พอละ มันสิชนกัน เด็กน้อยมันสิชนกัน อย่าเด็กน้อยมันชนกัน พอแล้ว พอแล้ว เด็กน้อยมันสิชนกัน เด็กน้อยมันสิชนกัน เด็กน้อยมันสิชนกัน
เรียบร้อยแล้วบ่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ